เส้นเขาจะออกเป็น
สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ นี่มาดูการพันแหนมเนืองของคน Vietnam ครับสุดยอดครับ
เส้นเรียว
อ๋อโอเคแบบนี้แบบนี้โอเคแบบนี้นะครับจิ้มเลย
โอ้เขาคำใหญ่มากเลย
อ้ำโอ้สุดยอด too big โอ้ too big too big ง่ายดูครับอร่อยมากเลยนะนี่คนกินนะฮะ
ๆก็มีเป็น
มันอร่อยตรงกล้วยอ่ะ
เดี๋ยว
กล้วย
มีแป้ง
พวกเราครับ
มันฝาด
ปอเปี๊ยะให้ครับ
คุณป๊อบเตียขโมยใหญ่ครับด้านโน้นนะฮะอันนี้
เป็นแป้ง ปอเปี๊ยะ
คุณชันชัยดอนเน็ตสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์กับซุนิโจครับ
แป้งที่เอาถ่ายครับ
<laughs> ที่นี่ ไซกอนนะครับก็ไม่ใช่เมือง
เขา
กันเทอร์
บอกให้เอาข้างๆแก้ว
เมืองกันเทอร์
ก็
Ho Chi Minh ซิตี้
ไม่รู้ถ้าล้างแก้วไม่สะอาดก็แล้วแต่เขา
กันเทอร์ Ho Chi Minh เมือง Ho Chi Minh ฮะ
เอาทำตามเขา
กันเทอร์กันเทอร์
Cần Thơ.
กันเทอร์กันเทอร์นะครับ
ผมบอกคนนี้
ตอนนี้เพื่อนๆนะนั่งกินกัน
ข้างแก้ว
หลายคนเลยนะครับ
มันจะนิ่มลง
คือไม่ล้างแก้วครับ
ไม่รู้นะผมกินตามเขาคุณจะได้อย่ามาคอมเมนต์ด่าผมแล้วกัน
เล่นยาก
<laughs>
ผมเข้าเมืองตาหลิวผมต้องหลิวตาตามนะ เดี๋ยวจะหาว่าเรารังเกียจไง
แบบไหนครับ
เอาเนี้ยถูแก้ว
พี่ผมจะ อ๋อเหรอ
เนี่ยโอ้โห
หมดแล้วพี่ <laughs> ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรเนี่ยไม่เป็นไรอยู่
นี่โจนะครับผมนี่โจรอนู่นนะกำลังย่างอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น กำลังย่างอยู่รอพอดีหมดแล้วอ่ะ
อร่อยเลยแม่งอร่อย
ไอ้นิด ออเดอร์ เขาสั่งกันแล้วนะนี่ครับดูดิเขาน่ากินน่ากินดูครับ ของพี่โจมี2 ชิ้น2 ตอนหมดไปแล้วหมดไปแล้วเหลือเส้นสั่งไปแล้ว
สั่งเพิ่มไหมสั่งเพิ่มไหม สั่งเพิ่มไหม
เอาด้วยเนี่ยมี one two
วัน
น่ะ
Đó.
โอเค
Có rồi.
one big set big set
Nem.
อ๋อ
อร่อยนะครับ
อร่อยภาษาอันนี้ว่าอะไรวะเดี๋ยว อร่อยภาษา Vietnam ว่าไงนะ
งอนล้ำ
ฮะ
งอนล้ำเนาะ
งอนล้ำมะ
Ngon lắm.
งอนล้ำ งอนล้ำมะ
Ngon.
งอนเขาบอกงอน
งอนล้ำ
งอนล้ำ งอนล้ำ
Very delicious.
อ๋อ delicious delicious อร่อยมากนะครับ
ตอนนี้ทำงาน
อันนี้น้อง เต๋าน้องเต๋านะน้องเต๋า
ก็มีร้านประจำ
ก็มาทริป
เขาที่เขาเคยทานหน้าใหญ่
ด้วยกันนะพวกเราอย่าคิดอะไรมากครับไม่ใช่อะไรครับคือก็รู้จักกันไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ผู้หญิงนะครับนี่ทริปด้วยกันหมดนะครับที่ว่ามาในกลุ่มของแม่โขงเดลต้าทัวร์นะครับที่เมืองไซกอน
แต่มื้อนี้ออกกันเอง
ครับที่เห็นนี่ทานนี่คือต่างคนต่างออกนะครับคือเป็นบุฟเฟ่แชร์นะครับคือต่างคนต่างจ่ายนะครับ เนี่ยก็ซื้อมากิน ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไม่น่าจะแพงนะครับเพราะแหนมเนืองพวกนี้
จานประมาณ
ก็วันนั้นไปกินกับคุณ
ไม่เกิน 30,000
ไม่เกิน 30,000 นะ
45,000
วันนั้นไปกินกับ
15,000
30,000 45,000
พี่จิ๊บมันพินนะที่ฮานอยแกพาไปกินร้านนั้นอร่อยมากที่ฮานอย
ประมาณนั้น คือยังไม่ถึงร้อยก็โอเคนะ
ร้านนี้ก็โอเคนะเพราะผมเห็นคนเยอะคนกินเยอะมาก
เอายังไม่กินเบียร์
ต้องดูบัตร
ขอเบียร์
Không anh em.
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมของ sunitjo Travel Channel ครับสวัสดีครับ
Em biết chắc là bên em không bằng được rồi, tại vì bên em là phát sinh mà. Nó giống như bên kia hết phần nó phải đi.
นี่เรา